สวัสดีครับผมไอติมสวัสดีครับวันนี้ก็เป็นวันหยุดพักผ่อนครับผมเนาะ วันอังคารที่สามเดือนตุลาคมสองพันห้าร้อยสิบหกก็มี ภารกิจครับใส่ปุ๋ยยางครับผมตามนี้เลย นี่ครับพื้นที่สวนสวนล่างไม่เยอะประมาณ เกือบสองไร่มั้ง ครับผม ก็เป็นสูตรเดิมที่เราใส่ตอน ต้นปีประมาณเดือนกรกฎาคมหรือมิถุนาจำไม่ได้ครับผมเนาะตัวนี้ก็จะมาซ้ำเพราะว่าเดือนตุลาแล้วพายุมันก็ใกล้จะออก กลัวดินมันจะแห้งก่อนก็เลยมาใส่ปุ๋ยไว้ครับผมเนาะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นปุ๋ยสูตรไหนครับผมสำหรับสูตรปุ๋ยก็จะเป็นยี่สิบเอ็ด เจ็ดสิบสี่ครับผมยี่ห้ออะไรไปเอาไปดูกันเอาเองครับผมเนาะเป็นสีแบบนี้แหละ ก็จะเป็นปุ๋ย เร่งน้ำยางครับผมบำรุงต้นบำรุงใบ แล้วก็เข้าช่วง หน้าหนาวใกล้จะมาถึงก็จะเริ่มเปิดกลีบครับผมตอนนี้ก็จะมีมรสุมอยู่ ก็กรีดบ้างเว้นบ้างครับผมตามนั้นแหละเดี๋ยวเรามาเริ่มใส่ปุ๋ยกันเลยเดี๋ยวเวลาจะไม่พอครับผม โอเคครับ นี่เดี๋ยวไปกันเลยถ้วยก็ไม่ได้เอามาตักครับผมจะใส่แบบเพียวๆเลย ตัวนี้ครับ กับพื้นที่สองไร่เศษๆ แล้วก็ข้างบนอีกประมาณห้าไร่ครับผม ลุยลุยลุย เดี๋ยวจะไม่ทันเวลาคือมาแหละ ในระหว่างที่ ใส่ปุ๋ยไปก็เจอดงเห็ดปวกไก่ครับผมเนาะ ก็มาซ้อมๆดูนั่งเก็บ ก็จะมีตัวบานบ้าง หนุ่มบ้างแก่บ้างครับผม ตามแล้วแต่เนาะก็ส่องๆกันไปก่อนครับเดี๋ยวค่อยมาเก็บกันทีหลังเนาะ ตอนนี้ก็ใส่ปุ๋ยกันก่อนครับผมเนาะ ผมว่าค่อนข้างที่จะเยอะนะ พอมาส่องๆดูแล้วก็ หลาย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 จุ่มเลยครับผมเนาะ ก็จะมีตัวเล็กตัวใหญ่ตัวบานบ้างครับผมก็เดี๋ยวเดินไปแถวแถวริมสระ ส่องดูข้างล่างครับผมเนาะ โอเคครับ ส่องส่องดูก่อนครับผม โอเค เราใส่ปุ๋ยเสร็จแล้วก็ลงมาดูนาข้าวครับผมนี่ ที่กำลังออกรวงสวยงามครับผมกำลังเหลืองเลยครับผมเนาะ ก็ดูเห็ดปวกไก่มาแล้วหลังจากเราเก็บเสร็จก็ลงมาดูนาข้าวเลยครับผมเนาะ แปลงนี้ก็ปีก่อนก็ไม่ค่อยได้ข้าวนะ ปีนี้ได้ข้าวอาจจะเป็นเปลี่ยนพันธุ์ใหม่แล้วก็ออกประมาณช่วงเดือนตุลาครับผมต้นๆก็จะเริ่มเกี่ยวได้แล้วครับผมเนาะ สวยงามมากครับผม หัวลมก็กำลังจะออก เย็นๆครับผมเนาะอีกมุมหนึ่งก็จะเป็นสีเขียวๆครับผมนี่ครับ สวยงามมากเลยนาข้าวช่วงนี้นะครับผมก็กำลังกำลังจะเหลืองอร่ามงามตาเลย หัวลมก็จะออกก็จะฤดูฝนก็จะผ่านไปฤดูหนาวก็จะเริ่มเข้ามาครับผมเนาะฤดูการเก็บเกี่ยวก็จะเริ่มขึ้นครับผมเนาะ และแล้วเราก็แวะลงมาดูสระครับผมมาดูสาหร่ายผงชะโดที่เราอนุบาลไว้ตอนนี้ก็ขยายพันธุ์ไปได้เยอะเลยโอเคเราจะไปลงสระใหญ่ต่อครับผม ฤดูกาลของไผ่ไร่ก็จะหมดไปครับผมเนาะก็จะมีออกหน่ออยู่แต่ว่าหน่อไม่ค่อยดกเท่าไหร่ครับผม ลองมาเดินดูก็จะออกอยู่ประมาณหน่อสองหน่อเพราะว่าเขาจะอยู่ประมาณช่วงเดือน จริงๆเขาอยู่ประมาณช่วงเดือนสิงหาคมครับเดือนกันยาก็จะหมดอันนี้ไปปลายตุลาก็ยังมีหน่อเล็กๆแซมออกมาอยู่ก็พอได้กินอยู่ครับผมเนาะ ก็ไม่ค่อยใหญ่เพราะว่า อันนี้เพิ่งปักชำไปได้ประมาณ สามสี่ ปีครับหน่อก็อยู่ประมาณนี้แหละครับผมส่วนหน่อใหญ่ก็ดึงออกไปแล้วก็มีครับผมเป็นบางส่วน เนาะก็สำหรับดอนตรงนี้ก็จะมีตัว หน่อไม้ไผ่หวานหน่อไม้ไร่แล้วก็ หน่อไม้สังผาจะเหมือนหน่อไม้สร้างไผ่แต่ว่าหน่อเขียวๆครับผมเนาะเดี๋ยวรอบหน้าผมเอากอมาฝากกันครับผมมาดูกัน ก็จะเลาะเลาะดูสวนยางแล้วก็มีเก็บเห็ดได้เป็นบางช่วงๆครับผมเนาะตอนนี้ก็อยู่ในโซนของไผ่ก่อนแต่ว่าอยู่นานไม่ได้ครับ ยุงค่อนข้างที่จะเยอะก็เลยเดินออกมาก่อนครับผมเดี๋ยวเราไปเดินนาข้าวอีกช่วงหนึ่งนี่ อันนี้เป็นแปลงข้างล่างครับผมลงมาอีก ตัวนี้ก็จะเริ่มได้เกี่ยวเหมือนกันก็สายพันธุ์ข้าวชนิดเดียวกันครับผมเนาะก็จะมีสีเหลืองสวยงามก้มงอมครับผมเนาะ เดี๋ยวดูชัดๆกันครับผมนี่ครับ สีก็ที่ค่อนข้างสีเหลืองหน่อยครับผมสวยงามมาก จากแต่ก่อน ตรงนี้ไม่เคยได้นาข้าวไม่เคยได้ข้าวครับผมเพราะว่ามีต้นไม้ใหญ่ล้อมรอบ แล้วก็แสงแดดส่องไม่ค่อยถึงน้ำจะแห้งก่อนแต่ปีนี้โชคดีฝนมาเร็ว เสร็จจากนั้นเราเดินลงมาดูสระบัวครับผมก็จะมีพวกสาหร่ายและก็อะไรต่างๆตามริมสระเยอะมากเลยและก็ที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งก็คือนี่ครับผม บัวแดงที่เราเอามาหว่านไว้เขาก็ได้ขึ้นมาก้อนหนึ่งครับผมเนาะจากที่มาเยอะๆครับผม ได้ก้อนหนึ่งก็ยังดีดีกว่าไม่ได้สักกอครับผมเนาะตอนนี้ก็จะขยายพันธุ์ต่อไปครับผมเนาะ ขอบคุณมาก โอเคเสร็จจากงานหว่านปุ๋ยเราก็ ถ่ายรูปกินลมชมวิวครับผมแถวแถวคลองน้ำแล้วก็ มาดูคลองน้ำคลองเล็กคลองใหญ่ครับผมเนาะ แล้วก็พาขี่มอไซค์เลาะคลองดูครับผมดูบรรยากาศ พลบค่ำครับผมเนาะ ก็จะอยู่ประมาณนี้ครับผม น้ำที่นี่ไหลลงมาจากเขื่อนชะโนดนะครับผมอยู่อำเภอดงหลวงเนาะ ก็จะมาใช้ในการเกษตร แล้วก็ช่วงหน้าแล้งก็จะมีปล่อยลงมาบ้างครับผม ถ้าช่วงไหนน้ำดีก็จะปล่อยลงมาตลอดครับผม ช่วงไหนน้ำไม่ค่อยดีก็ จะปล่อยลงมาเป็นบางจังหวะครับผมเนาะ สำหรับใช้ทำการเกษตรก็ช่วงหน้าหนาวก็จะมีปลูกดอกอ่าคอสมอส แล้วก็ดอกงอนไก่พริกครับผม แล้วก็รวมไปถึงการเกษตรเลี้ยงสัตว์ปศุสัตว์อะไรต่างๆครับผมเนาะ ตอนนี้ก็กินลมชมวิวไปก่อนครับผมดูบรรยากาศพลบค่ำครับผมเนาะ อ่าส่วนทุ่งนาก็บางพื้นที่ก็ออกรวง บางพื้นที่ก็ยังไม่ออกรวงข้าวครับผมเนาะ ก็จะเป็นสายพันธุ์หนักครับผมเนาะ ส่วนตัวไหนสายพันธุ์เบาก็เริ่มเก็บเกี่ยวได้แล้วครับผม ข้าวสีเหลืองออกรวงสวยงามเลย เนาะ บรรยากาศเขียวๆครับผม หาดูไม่ได้ในที่ทำงาน โอเคครับผม โอเค ตอนเช้าก็อากาศสดชื่นแจ่มใสครับผม แสงแดดกำลังส่องลงมา ตอนนี้เราผมจะพาไปดู รูตัวบึ้งแมงมุมใหญ่ครับผม อันนี้จะไม่ขุดนะ จะพามาดูรูเขาเฉยๆครับผม คล้ายๆกับเลดดูรันลูล่าอะไรสักอย่างครับผมเนาะ รูจะอยู่ประมาณนี้ตัวใหญ่มาก สมัยแต่ก่อนเขาจะขุดแล้วก็เอาไปทำป่นบึ้งกินครับผมเนาะ สามารถกินได้ แต่ว่าตอนนี้ค่อนข้างจะหายาก ในสวนมีอยู่ประมาณถ้านับดูเมื่อวานนี้ครับผมที่มาใส่ปุ๋ยมีประมาณสิบสี่รูครับผมเนาะ เขาจะอยู่ตามสวนยางครับผม ช่วงเช้าก็พามาดูบรรยากาศคลองน้ำครับผมที่เดิมเลย แต่ว่าจะอยู่ทางต้นสวนครับผมตัวนี้ บรรยากาศดีมากเลยน้ำใสไหลเย็นครับผมเนาะ แสงแดดก็กำลังส่องลงมาครับผม อรุณเบิกฟ้าเลยครับผมเนาะ บรรยากาศดีๆครับผม ใสๆเย็นสบายครับผม เดี๋ยวให้ดูท้องฟ้ากับแสงแดดครับผมเนาะ นี่ครับผม แล้วก็ส่วนข้างล่างก็จะมีแปลงปลูกถั่วของ อ่าที่อยู่ใกล้นาครับผม ข้างๆบ้านครับผมเนาะ นี่ครับคลองน้ำสวยจริงๆครับผมเนาะ ไหลลงมาจากภูเขาเลยครับผม น้ำใสไหลเย็นเลยครับผมตัวนี้ ท้องฟ้าก็แจ่มใสมากครับผมเนาะ ก็บ่งบอกถึงว่าฤดูฝนก็จะหมดไปครับผม ฤดูหนาวก็จะเข้ามาครับผมเนาะ สีสันสวยงามครับผม เรามาดูแปลงถั่วกันครับผม น่าจะเป็นแปลงถั่วผมว่า เออใช่ด้วยครับผม แปลงแปลงถั่วฝักยาว เห็นเขาปลูกทุกปีครับผมเนาะ ส่วนอีกด้านข้างก็จะมีแปลงคอสมอสครับผมเนาะหรือดาวกระจายครับผม เดี๋ยวช่วงหน้าหนาวถ้าเขาออกดอก ผมจะถ่ายรูปมาให้ดูครับผมเนาะ ตอนนี้ก็ดูบรรยากาศแถวริมคลองไปก่อนครับผมเนาะ โอเคครับ คลิปหน้าเรามาดูกันว่าจะพาไปดูที่ไหนบ้างครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับผมที่รับชม ขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีครับ